หลังจากที่เรา สร้างเครื่องร่อนนะครับปล่อยด้วยมือตามเกณฑ์ของสพฐนะครับ ดังคลิปที่พาทุกท่านได้เข้าไป ชมแล้วก็ฝึกทำไปด้วยกันนะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็คือเราก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องปรับอะไรยังไงเมื่อถึงเวลาร่อนจริงๆนะครับอย่างที่บอกว่าการเติมดินน้ำมันในครั้งแรกเพียงแค่การถ่วง สมดุลของเครื่องนะครับว่าจะต้องเติมมากน้อยขนาดไหนในช่วงแรกนะครับแต่ว่าเวลาร่อนจริงเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับแต่งอีก สักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้ มาลองร่อนดูนะครับเดี๋ยวจะ ร่อนแบบ ปล่อยปกติธรรมดานะครับโดยที่ยังไม่ได้เพิ่มแรงนะครับดูว่า เครื่องร่อนเนี่ยมี อาการสตอนหรือว่าการหัวมุดไหมถ้า งั้นเราต้องปรับแก้นะครับหรือถ้ากรณีที่ร่อนปกตินิ่งแล้วถ้าเราจะ ร่อน โดยการปล่อยด้วยมือนะครับขึ้น ข้างบนเนี่ยเราจะต้องปล่อยแบบเพิ่มความแรงนะครับซึ่งการปล่อยแบบเพิ่มความแรง ก็จะมีลักษณะ ลำตัวหรือเครื่องเนี่ยก็จะต้องร่อน อีก อีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อให้อยู่ในอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เรามาทดสอบกันเลยนะครับเสียง วันนี้นะครับมีสภาพอากาศก็คือฝนตกนะครับก็อาจจะมีเสียงฝนแทรกซานะครับไม่ค่อยชัดเจนนะครับอ่ะ เบื้องต้นก็ เครื่องร่อนที่เราสร้างเสร็จนะครับก็จะตามนี้นะครับตอนนี้ ปรับเพียงแค่ แผนหางดิ่งนะครับก็คือจะปรับให้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับจะปรับให้เลี้ยวซ้ายส่วนหางระดับแล้วก็ปีกยังไม่ได้ปรับส่วนดินน้ำมันก็ยังไม่ถ่วงนะครับ ลองดูกันนะครับว่าจะ เป็นยังไง อ่า ดูอาการแล้วรู้สึกจะหัวเบาไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเติมดินน้ำมัน ครับ ทดสอบเมื่อกี้นี้นะครับมีอาการสตรอนเล็กน้อยนะครับก็คือเราต้องเพิ่มดินน้ำมันให้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะลองร่อนดูนะครับเติมน้ำมันไปนิดนึงนะครับเวลาเติมอย่าเติมเยอะนะครับอันนี้ผมเติมเท่ากับ หัวไม้ขีดนะครับลองดูอีกครั้งนะครับ อ่าเริ่มดีขึ้นแต่ว่ายังมีอาการสตรอนนิดนึงนะครับ อ่า นะครับ ยังมีอาการนิดนึงนะครับเราก็เติมดินน้ำมันไปอีก นิดเดียวนะครับ ไม่ไม่ต้องเติมเยอะนะครับบางคนก็ใส่ซะเยอะเลยนะครับอ่ะลองดูอีกทีนึงนะครับ จะดีขึ้นไหม ปล่อยด้วยมือปกตินะครับ โอเคครับปล่อยแล้วค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับไม่มีอาการสตอนแล้วนะครับ หลังจากที่เราปล่อยด้วยมือปกติแล้วนะครับเครื่องก็ร่อนได้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้เราลองเพิ่มแรงเข้าไปนะครับการเพิ่มแรงเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการจำลองภาพที่เราปาขึ้นไปข้างบนว่า เครื่องมีลักษณะมีการ ตีลังกานะครับมีควงไหมนะครับ ถ้าเราปรับได้ดีเนี่ยเครื่องจะทำหน้าที่เหมือนหัวเชิดเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะร่อนได้ปกตินะครับ อ่ะลองเพิ่มแรงดูนะครับ อ่าโอเคนะครับก็คือเรา ปล่อยแล้วมีอาการเชิดหัวขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าพอหมดแรงเครื่องก็จะตกนะครับเดี๋ยวเราจะลองปาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ไม่แน่ใจว่าเสียง จะได้ยินไหมนะครับ ระยะก็อยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ ลองดูนะครับจะปาตรงกลางนะครับแต่เสียงน่าจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ อ่าปาขึ้นไปแล้วครับเครื่อง ร่อนได้ปกตินะครับ อ่า อาการร่อนค่อนข้างดีเลยนะครับอัตราร่อนค่อนข้างดีเลยแต่ว่า ฝนตกมีกระแสลมเข้ามาในในโรงยิมนะครับแต่ก็ถือว่า ร่อนได้ดีเลยนะครับปาครั้งแรกเลยนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราทดลองปาโดยแรงใส่แรงเข้าไปนะครับซึ่งก็ ใส่ไม่ได้เต็มแรงนะครับเครื่องก็ขึ้นไปข้างบนแล้วมีอาการ เชิดหัวขึ้นหลังจากนั้นก็พลิกตัวกลับมาร่อนได้ซึ่งดูอัตราการร่อนแล้วค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่ว่าด้วยวันนี้สภาพอากาศก็คือมีฝนแล้วก็มีมีลมนะครับที่เข้ามาในตัว โรงยิมอยู่นะครับดังนั้นก็เลยจะทำให้ ลักษณะของลำตัวเราจะ การร่อนเนี่ยมันจะยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อให้เห็นเรื่องของการปรับนะครับซึ่ง ยังไม่ได้ปรับแผนแผนระดับอะไรเลยนะครับตอนนี้ปรับแค่แผนหางดิ่งที่ให้เครื่องเลี้ยวซ้ายแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลองปาดูอีกทีนะครับ อ่า เครื่องร่อนดีมากๆนะครับหนืดมากๆครับ ไม่ตกเร็วนะครับ อาการสตรอนไม่มี นะครับ เครื่องร่อนที่เราทำการสร้างนะครับไว้ตามคลิป และมาลองร่อนดูนะครับเมื่อกี้เป็นครั้งที่สองในการปาซึ่ง ก็ ร่อนได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือผมยัง แทบจะไม่ได้ปรับแผน แผนระดับอะไรเลยนะครับปรับเพียงแค่ <coughs> แผนหางดิ่งก็คือให้เครื่องเลี้ยวซ้ายแค่นั้นเอง นอกนั้นยังไม่ได้ปรับอะไรครับเพียงแค่เติมดินน้ำมันถ่วงไม่ให้อาการสตอนนะครับก็ คง ได้อะไรเยอะๆนะครับจากการที่ได้พาทุกท่านได้ สร้างแล้วก็ปรับแล้วก็ลองร่อนดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็น กำลังใจนะครับให้กับผมในการ ทำคลิปในครั้งต่อๆไปโดยการกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ใจจริงก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยนำเอาความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ร่วมกันในครั้งนี้นะครับไปต่อยอด เอ่อพาเด็กๆนักเรียนของท่านนะครับ ได้มีการฝึกฝนแล้วก็เข้าใจแล้วก็มีเรียนรู้มีทักษะนะครับ การทำเครื่องร่อนในรูปแบบต่างๆต่อไปนะครับก็ผมก็จะใช้ช่องทางนี้ในการพัฒนาแล้วก็ ถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้เรียนรู้ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ